ดีนะ วันนี้เรามาพบกับรายการ IT SHAKE SHAKE วันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องน้ำพริกสี่ภาค เราไปดูกันเลยดีกว่าว่าน้ำพริกสี่ภาคแต่ละภาคนั้นมีอะไรบ้าง
น้ำพริกเป็นเครื่องจิ้มที่นิยมรับประทานกันทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทย ในน้ำพริกนั้นมีสารอาหารมากมาย แถมยังทานแล้วไม่อ้วนด้วย เรามาเริ่มกันที่ภาคแรกกันเลย ภาคแรกก็คือ ภาคเหนือ ในทางภาคเหนือนั้นจะนิยมรับประทานน้ำพริกหนุ่มและน้ำพริกอ่อง ในทางภาคเหนือนั้นเครื่องปรุงทุกๆอย่างจะต้องย่างหรือเผาให้สุกก่อน ปรุงรสด้วยเกลือเป็นหลัก ภาคถัดมาคือภาคกลาง ในทางภาคกลางนี้จะนิยมรับประทานน้ำพริกกะปิและน้ำพริกลงเรือ ในทางภาคกลางนี้ส่วนประกอบของน้ำพริกจะเป็นกะปิเป็นหลัก ภาคต่อมาคือภาคอีสาน ในทางภาคอีสานนี้จะนิยมรับประทานน้ำพริกปลาร้าและน้ำพริกแจ่วหรือแจ่วบอง แจ่วเป็นน้ำพริกพื้นฐานของทางภาคอีสาน ส่วนผสมหลักคือน้ำปลาร้าผสมกับพริก ใช้จิ้มทั้งผักและเนื้อสัตว์ และในภาคสุดท้ายคือภาคใต้ ภาคใต้นั้นเขาจะเรียกน้ำพริกว่าน้ำชุบ มีชื่อเรียกสองอย่างคือ น้ำชุบหยำหรือน้ำชุบโจร องค์ประกอบหลักคือ พริก หอม และกะปิ วิธีการผสมของน้ำพริกในภาคใต้นั้นจะต่างกันออกไป จะเป็นการขยำมือไปในน้ำพริก หรือน้ำชุบ น้ำชุบของภาคใต้นั้นจะกินได้ทั้งผักกับหลายชนิด ทั้งผักสดและผักลวก
เพื่อนๆคงจะได้ทราบกันแล้วนะครับว่าน้ำพริกแต่ละภาคมันมีลักษณะโดดเด่นและแตกต่างกันออกไปยังไง ถ้าเพื่อนๆได้มีโอกาสไปเที่ยวแต่ละภาคนั้นน่ะ เพื่อนๆก็ลองหาซื้อติดไม้ติดมือกลับมาบ้าง เพื่อที่จะได้เป็นการอนุรักษ์น้ำพริกไว้สำหรับวันนี้รายการ IT SHAKE SHAKE ขอลาไปก่อน สวัสดีจ้า